สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาเจอกันในรูปแบบช่องทางใหม่นะครับ วันนี้ผมจะตอบคำถามแล้วก็จะตอบใน จะให้เพื่อนๆนะครับที่มีคำถามหรือว่า สิ่งใดที่ไม่เข้าใจนะครับถ้าเรื่องใดที่ผมตอบได้ผมจะตอบนะครับตอบในช่อง ไลน์ ปรึกษากับโรจน์นะครับผมจะตอบคำถามเกี่ยวกับเพื่อนๆมีปัญหาเนาะจะช่วยกันตอบคำถามคำถามไหนผมตอบได้ผมจะตอบคำถามไหนผมตอบไม่ได้ผมจะไปหาคำตอบมาตอบให้เพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับในช่องปรึกษาปัญหากับโรจน์นะครับ ผมผมจะตอบคำถามครับสำหรับวันนี้มีคำถามอะไรบ้างน้องก้อง ตอนนี้ปุ๋ยทางใบผมไม่ได้ฉีดเลยนะครับเพื่อนๆผมจะพะ แต่ปุ๋ยทางดินผมใส่สูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบนะครับ ช่วงนี้ยังใส่สิบห้า ห้า ยี่สิบอยู่นะครับแต่ลูกขึ้น แปดสิบวันไปแล้วเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นสูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบห้าครับตามดรสุมิตาเลยครับ ส่วนปุ๋ยนะครับผมจะยิงที่ลูกครับไม่ว่าจะเป็นแคลเซียม จุลธาตุอาหารพืชปุ๋ยสูตรเสมอนะครับแล้วผมจะบวกยูเรียไปนิดหน่อยเนาะจี้ไปที่ลูกเลยครับเพื่อนๆให้ให้ทั่วลูกนะแล้วก็ ตรงกิ่งนะครับที่เป็นออกห่างจากขั้วมาประมาณคืบเนี่ยผมจะฉีดบริเวณนั้นให้เปียกเลยครับเน้นยาจับใบอย่างดีหน่อยนะครับเพื่อนๆเราฉีดเฉพาะที่ลูกกับที่กิ่งทางใบตอนนี้งดนะฮะผมจะไม่ใช้เลยครับ คือสภาพที่ผมเห็นนะมีอาการใบเหลืองมากเนี่ย ผมเกรงว่าจะหนักแล้วครับเพื่อนๆผมอยากให้เพื่อนๆเนาะใช้ทางดินนะครับ ใช้ ยาเชื้อราเรานะครับมันมียาเชื้อราอยู่ตัวหนึ่งนะครับสามารถฉีดพ่นที่ดินนะฮะสามารถช่วยได้ประมาณนึงเนาะที่ดินที่ใบครับ แล้ว ยังไงก็ต้องขอให้ใส่ลองใส่ยิปซัมดูนะครับพอช่วยได้ครับเพื่อนๆครับปัญหานี้น่าจะรากมีปัญหาครับเพื่อนๆน่าจะเกิดจากเชื้อราครับ อาการนี้นะครับส่วนตัวผมเองผมจะใช้แมกนีเซียมซัลเฟตนะครับเพื่อนๆ กระสอบหนึ่งยี่สิบห้าโลอยู่ในเกณฑ์ห้าร้อยกว่าบาทนะครับเพื่อนๆแมกนีเซียมซัลเฟตนะฮะจะประกอบด้วยกำมะถัน สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ แมกนีเซียมเอ้ยแมกนีเซียม สิบหกเปอร์เซ็นต์ กำมะถัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆดูฉลากข้างกระสอบนะเลโซประมาณนี้เพื่อนๆสามารถไหวลงหว่านลงดินได้เลยนะครับเพื่อนๆ ใช้ได้ตั้งแต่สามขีดถึงหนึ่งกิโลครับเพื่อนๆดูขนาดทรงพุ่มนะครับเพราะว่าถ้าทรงพุ่มใหญ่ก็ใช้หนึ่งกิโลทรงพุ่มเล็กก็ ใช้สามขีดครับเพื่อนๆดูความเหมาะสมนะครับแล้วแต่หน้างาน จะทำให้แก้ปัญหาเรื่องเรื่องใบอ่อนเนี่ย ได้ประมาณหนึ่งถือว่าได้ดีแหละครับเพื่อนๆจะทำให้ใบอ่อนเนี่ยออกมากลางเร็วแล้วก็เล็กนะครับเพื่อนๆกินอาหารน้อยสามารถ ให้เราประคับประคองผ่านฤดู เก็บเกี่ยวผลผลิตนี้ไปได้ครับเพื่อนๆครับ บริบทนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเก่งนะครับเพื่อนๆแต่จากประสบการณ์ที่ผมทำมานะครับผมจะใช้จุลธาตุอาหารพืชนะครับ แล้วก็ สิบสาม ศูนย์ สี่หก สามขีด ศูนย์ ห้าสอง สามสี่ สองขีดนะครับเพื่อนๆผสมรวมกันนะในถังสองร้อยลิตรฉีดพ่นเน้นบริเวณใต้ท้องกิ่งนะฮะให้หนักๆใต้ท้องกิ่งแล้วก็ใบนะครับให้หนักๆถ้ากระทบแรงครับ จะมีโอกาสออกดอกได้ครับเพื่อนๆครับเป็นการสะสมอาหาร ให้ออกดอกได้ดีขึ้นนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆจากประสบการณ์ผมปีที่แล้วผมได้เอาหญ้าไว้นะโอกาสให้กระทบแรงช้ายังไงเพื่อนๆขอให้กางโคนนะคาดโคนให้สะอาดให้โล่งนะครับเพื่อนๆแล้วก็ฉีด ปุ๋ยอย่างที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นะครับฉีดพ่นทางใบใต้ท้องกิ่งอย่างต่อเนื่องนะครับห้าวันครั้งเจ็ดวันครั้งเนี่ยมีโอกาสกระทบแรงสามารถออกดอกได้ครับ จุลธาตุอาหารพืชทุเรียนแตกใบอ่อนยังไงก็อย่าฉีดที่ใบนะครับเพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันอยู่จุลธาตุอาหารพืชจะทำให้สมบูรณ์เนาะพอสมบูรณ์ใบอ่อนจะแตกยาวนะครับผมกลัวใบจะไหลขอจังหวะนี้ขอเพื่อนๆหยุดใช้ก่อนนะครับเพื่อนๆทางใบหยุดใช้ก่อนจุลธาตุอาหารพืชปุ๋ยเกล็ดสูตรเสมอ แล้วก็แคลเซียมโบรอนยิงไปที่ลูกอย่างเดียวครับอย่าฉีดที่ใบนะครับส่วนทางใบ ผมมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับที่ ฉีดพ่นทางใบแล้วแก่เร็วเป็นยาเร่งใบแก่ครับหยุดยอดเร่งใบแก่นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถสั่งในไลน์เกษตรรับทราบได้หรือเพื่อนๆไม่พร้อมที่จะใช้เพื่อนๆหว่านตัว แมกนีเซียมซัลเฟตทางดินก่อนนะครับเพื่อนๆอย่างที่ผมบอกต้นอายุน้อยทรงพุ่มเล็กใช้สามขีดทรงพุ่มใหญ่อายุมากใช้หนึ่งกิโลครับเพื่อนๆลองตัดสินใจหน้างานดูนะครับ ตัวแมกนีเซียมซัลเฟตก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ครับเพื่อนๆครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวศูนย์ ห้า สอง สาม สี่บวกแมกนีเซียมเนี่ย ปกติเราทุกปีเราเคยใช้เนี่ยมันสามารถจะช่วยได้แต่ปีนี้ฝนมาบ่อยอากาศอุ่นเร็ว ใบอ่อนจะไหลเรื่อยๆเนี่ยมันมันไม่ค่อยอยู่ครับแล้วก็ต้องฉีดหลายหนมากครับถึงจะอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สามารถยังใช้ได้อยู่นะครับเพื่อนๆครับผมขอตอบเป็นคำถามกว้างๆครับ ต้องใช้อินทรีย์วัตถุเข้าช่วยนะครับ เพื่อนๆจะใช้ตัว humic acid ก็ได้หรือ fulvic ก็ได้นะครับหลาด ผสมน้ำราดลงดินนะครับเพื่อนๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ยังแนะนำให้ใช้ตัว ยิปซัมอยู่ดีนะครับเพราะว่ายิปซัมจะเป็นตัวปูพื้นฐานให้ต้นไม้แข็งแรงครับเพื่อนๆผมไม่มีอะไรจะพูดนะเกี่ยวกับยิปซัมพูดมาหมดแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เคยใช้ยิปซัมช่วยกันมาบอกต่อๆกันนะครับเพราะว่า เป็นการพัฒนาวงการพืชสวนเรานะครับแล้วก็ช่วยเพื่อนๆเราให้ลดต้นทุนครับ ใครใช้ดีนะครับไม่ต้องปกปิดเนาะทำให้วงการนี้อยู่ได้ครับเนาะเราเจอกันเป็นเพื่อนกันครับ อยากให้พวกเราลดต้นทุน ผม พูดออกมาพูดเรื่องยิปซัมผมไม่ได้ผลประโยชน์อะไรนะครับแต่อยากให้เพื่อนๆ ที่เคยใช้นะครับช่วยออกมายืนยันว่าใช้แล้วดีหรือไม่ดีนะครับสามารถออกมาออกมาคอมเมนต์ได้นะครับแต่ผมก็แนะนำนะครับเพื่อนๆที่บอกว่าต้นเหลืองโทรมเนี่ยลองใช้ยิปซัมดูแล้วเพื่อนๆเลือกนะครับจะใช้ตัว humic acid หรือ fulvic ก็ได้นะครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะราดลงดินครับเพื่อนๆแล้วก็ตามด้วยยิปซัม อาการใบเหลืองต้นโทรมจะดีขึ้นครับ ทุเรียนแตกใบอ่อนช่วงนี้นะครับผมจะให้เพื่อนๆมองเป็น step แบบนี้นะครับ ถ้าแตกใบอ่อนพร้อมกระดอกอันนี้ถือว่าสุดยอดครับเพื่อนๆ สอง ดอก ขึ้นลูกเล็กๆแล้วแตกใบอ่อนมาผมก็แนะนำให้ใช้ตัวหยุดใบนะของน้องก้องก็ใช้ได้นะครับหรือจะใช้ตัวแมกนีเซียมซัลเฟตหว่านลงดินก็ใช้ได้ครับเพื่อนๆครับ step ที่สาม ใบ ลูกพ้นหกสิบห้าวันไปแล้วถ้ามีใบอ่อนช่วงนี้ถือเป็นโบนัสนะครับเอาไว้เลยครับพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับเพื่อนๆเราเลี้ยงได้เลยครับป้องกันแมลงได้เลย เออย้อนกลับอีกนิดนะครับสำหรับลูกยังเล็กอยู่และแตกใบอ่อนเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงนะครับให้แมลงกินกินเลยครับแล้วเราก็ฉีดยาเร่งใบแก่ร่วมด้วยจะทำให้ทุเรียนเรารอดพ้นวิกฤตครับ รูปที่เห็นนะครับเป็นไข่รุ่นระยะไข่นกกระทานะครับฝนตกหกวันเนี่ยผมอยากให้ เพื่อนที่มีปัญหาตรงนี้นะฉีดพ่นจุลธาตุอาหารพืชนะครับแล้วก็น้ำตาลทางด่วนนะครับเพราะแล้วก็แคลเซียมโบรอนสามารถหยุดอาการหลุดร่วงได้ครับหรือไม่ หรือไม่หลุดร่วงเลยครับเพราะว่าอาการนี้คือทุเรียนกำลังลูกเล็กแล้วยังไม่ได้แต่งลูกเนาะโอกาสที่ตอนนี้ฝนตกคือไม่ได้แสงแดดแต่เขาต้องการกินอาหารแต่ไม่ได้แสงแดดเราต้องพ่นน้ำตาลทางด่วนไปที่ผลโดยตรงเลยครับที่ใบที่ผลครับ สามารถทุเรียนไม่ต้องส่องเข้าแสงก็สามารถกินอาหารได้ ช่วยได้ครับช่วงนี้ต้องพ่นน้ำตาลทางด่วนครับ สำหรับเพื่อนๆท่านนี้นะครับที่ หนามแดงและอาการดีขึ้นนะครับเพื่อนๆท่านนี้ได้ฉีดจุลธาตุอาหารพืชแคลเซียมโบรอน ปุ๋ย สูตรเสมอนะครับแล้วบวกบวกยูเรียไปสามช้อนกินข้าวนะต่อน้ำสองร้อยลิตรแล้วถ้ามีอะมิโนอย่างที่เพื่อนๆท่านนี้บอกมาด้วยผสมไปด้วยได้ครับยิ่งยิ่งจะทำให้ดีขึ้นครับป้องกันหนามแดงได้ดีขึ้นแล้วก็ขึ้นลูกสวยหนามหนามจะสวยนะครับแต่นะครับเน้นเพื่อนๆเน้นต้องผสมยาจับใบชนิดดีหน่อยนะครับพ่นที่ให้ทั่วลูกแล้วก็เน้นบริเวณ ก้านลูกนะครับตรงกิ่งนะ ออกมาจากก้านลูกนะคืบหนึ่งเนาะพ่นพ่นให้เปียกเลยครับสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ดีครับ อาการนี้นะครับอาการที่ผมเห็นในรูปแล้วใบเริ่มขยับแล้วนะครับไม่น่าเกินอีก สามสี่ วันเนี่ยใบเริ่มกลาง ผมว่าแก้ปัญหาช้าไปนิดครับแต่ยังทันนะครับ ทางดินผมอยากให้หว่านนะฮะแมกนีเซียมซัลเฟตนะครับแมกนีเซียมซัลเฟตนะเพื่อนๆดูในถุงนะผมบอกไว้ต้นคลิปแล้ว มีแมกนีเซียม สิบหกเปอร์เซ็นต์ กำมะถัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แมกนีเซียมทำให้ใบดำนะครับกำมะถันสังเคราะห์โปรตีนก็ทำให้ใบดำเหมือนกันนะฮะต้องใช้สองตัวร่วมกันนะครับหว่านทางดินทรงพุ่มเล็กใช้สามขีดทรงพุ่มใหญ่อายุมากใช้หนึ่งกิโลอย่าเกินหนึ่งกิโลนะครับ เพื่อนๆตามผมมาตลอดจะเข้าใจนะครับ แมกนีเซียมแคลเซียมโพแทสเซียมจะบล็อกกันนะครับอย่าเกินหนึ่งโลเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับส่วนทางใบสามารถฉีดพ่นศูนย์ ห้า สอง สาม สี่กับแมกนีเซียมนะฮะพ่นทางใบหรือว่าจะใช้ตัวหยุดใบ เร่งให้ใบกลางเร็วของน้องก้องก็สามารถใช้ได้ครับแต่ตัว ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่กับแมกนีเซียมเนี่ยอาจจะพ่นหลายครั้งหน่อยนะครับ ก็จะทำให้ใบแก่ได้เหมือนกันนะครับใช้ทั้งได้ทั้งสองตัวนะ แต่ต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆถ้าใช้ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่บวกแม็กก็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 ใช้ได้หรือว่าจะใช้ตัว หยุดยอดเร่งใบกลางเร็วของน้องก้องก็ใช้ได้นะครับแต่ต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ครับช่วงท้ายของคลิปนะครับสำหรับ เพื่อนๆท่านใดมีปัญหาเนาะ ปัญหาของเพื่อนๆถ้าผมมีความสามารถที่จะตอบได้ผมก็จะตอบเองแต่ปัญหาใดที่ผมตอบไม่ได้ผมจะไปถามผู้รู้นำมาตอบให้ สำหรับท่านใดที่จะสอบถามปัญหาก็เข้าเข้ามาได้นะฮะในไลน์ ในไลน์ของปรึกษากับโรจน์นะครับ ผมจะตอบนำคำถามของเพื่อนๆที่ถามปัญหาเข้ามาจะนำมาตอบทุก ทุกวันตอนเย็นนะครับหรือท่านใดที่มีความไว้ไว้ใจเรานะครับสนใจผลิตภัณฑ์ของเราก็สามารถมาสั่งซื้อได้ครับที่ไลน์เกษตรรับทราบครับ ผมกับน้องก้องก็จะส่งสินค้าที่ดีมีคุณภาพราคายุติธรรมให้กับเพื่อนๆได้ใช้นะครับ สำหรับวันนี้เราสองคนพ่อลูกก็มาตอบปัญหา แล้วก็ขอยุติคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ